สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มไอนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน เรื่องหุ่นยนต์วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุวินรักโคตรครับผม
สวัสดีครับ ผมนายภูริสายสมบัติครับ
สวัสดีครับ ผมอมรบุญมาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thidarat Chaingam ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลจันทร์ สุขใจ
สวัสดีครับ ผมนายวณิสันต์ พิกุลครับ
สวัสดีครับ ผมนายเพชรสมรรักโคตรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับหุ่นยนต์วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ชุดใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ เช่น ชุด center และชุดควบคุมนะคะ ชุด center นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชุด จะประกอบไปด้วยชุดส่งและชุดรับนะคะ โดยชุดส่งจะประกอบไปด้วย ที อาร์ สอง และ แอล อี ดี อินฟราเรดนะคะทำหน้าที่ส่งแสงอินฟราเรดออกไปโดยมี วี อาร์ สาม เป็นตัวปรับความแรงในการส่งแสงอินฟราเรดสำหรับชุดรับจะอาศัยโฟโตทรานซิสเตอร์เป็นตัวตรวจจับ เมื่อแสงอินฟราเรดถูกส่งออกไปแล้ว จะไปสะท้อนกับวัตถุนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่ทรานซิสเตอร์นะคะ จะมาควบคุมต้านทานภายในของมันได้น้อยลงนะคะ ค่ะ รูปการลงอุปกรณ์นะคะ การประกอบวงจรควรจะเริ่มจากอุปกรณ์ที่มีความสูงน้อยที่สุด ก่อนเพื่อความสวยงามและประกอบที่ง่ายนะคะ โดยให้เริ่มจากไดโอดตามด้วยตัวต้านทานและไล่ความสูงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่มีตัวขั้วต่างๆนะคะ เช่นไดโอดคาปาซิเตอร์นะคะ แบบอิเล็กโทรไลต์นะคะ และทรานซิสเตอร์เป็นต้นนะคะ ควรให้ความระมัดระวังในการประกอบวงจรก่อน การใส่อุปกรณ์เหล่านี้จะทำให้ขั้วที่วงจรนะคะ เกิดความเสียหายขึ้นนะคะ วิธีการดูขั้วก็จะใส่อุปกรณ์นั้นได้แสดงไว้ในรูปที่สามแล้วนะคะ ในการบัดกรีนะคะ ให้ใส่หัวแรงขนาดไม่เกิน สี่สิบ วัตต์นะคะ และใส่ตะกั่วบัดกรีที่มีอัตราส่วนของดีบุและตะกั่วอยู่ระหว่างนะอยู่ระหว่างด้วยกันนะคะ ค่ะ การประกอบวงจรนะคะ การในการลงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วน สองส่วนได้แก่นะคะ แผนวงจรอิเล็กทรอนิกส์และและชุดลำตัวหุ่นยนต์นะคะ จะประกอบไปด้วยแผนลำตัวมอเตอร์เกียงและล้อนะคะ รวมทั้งรางฐานด้วยนะคะ ค่ะ ชุดควบคุมหัวใจนะคะ ของวงจรนี้จะอยู่ที่ ไอ ซี หนึ่ง ซึ่งเป็น ไอ ซี ไมโครคอนโทรลไลท์นะคะ ของตระกูลนะคะ เอ วี อาร์ การทำงานจะเริ่มจากเมื่อโฟโตทรานซิสเตอร์ไม่ได้รับแสงอินฟราเรด ที อาร์ หนึ่ง และ ที อาร์ สอง จะไม่ทำงานนะคะ ไอ ซี หนึ่ง จะทำการสั่งให้มอเตอร์วิ่งไปข้างหน้าโดยส่งแรงดันออกทางขา สิบห้า และขา สิบสอง ส่วนขา สิบหก และขา สิบสาม นะคะ จะไม่ส่งแรงดันออกมา เมื่อมอเตอร์จึงหมุนไปข้างหน้า แต่ถ้าทรานสฟอร์เตอร์นะคะ เป็นตัวหนึ่งได้รับแสงอินฟราเรดตัว ไอ ซี หนึ่ง จะสั่งให้มอเตอร์หมุนกลับด้านทันทีนะคะ ส่วนขา ไอ ดี ไอ ดี อี ที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ จะจะใช้สำหรับการโปรแกรมคำสั่งลงไปใหม่ โดยการใช้เครื่องโปรแกรมค่ะ ค่ะสำหรับ วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ สอง จะเป็นตัวปรับความไวของการของการวิ่งของแสงของโฟโตทรานซิสเตอร์นะคะ ถ้าปรับไปทางด้านซ้าย จะเป็นการปรับความไวให้ต่ำลง แต่ถ้าปรับไปทางด้านขวา จะเป็นการปรับความไวให้เร็วขึ้น วี อาร์ สาม จะจะเป็นตัวปรับความแรงของแสงอินฟราเรด ส่วน แอล ดับเบิลยู หนึ่ง ไม่ใช้งานค่ะ ค่ะนะคะก็จะมาทดสอบหุ่นยนต์วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะคะ ค่ะการแสดงนำเสนอนะคะ ค่ะการทดสอบนะคะ เมื่อประกอบวงจรและชุดลำตัวหุ่นยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทำให้การจัมป์ จี สอง และ จี หนึ่ง นะคะ ไม่ต้องจัมป์จากนั้นใส่ถ่านไฟฉายนะคะ ขนาด เอ เอ จำนวน สอง ก้อนนะคะ ลงบนลังถ่านทำการปรับ วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ สาม นะคะ ไว้ตำแหน่งกึ่งกลางแล้วเลื่อนสวิตช์นะคะ ให้ไปทางด้าน on ตัว แอล อี ดี ที่ชุดเซนเตอร์นะคะ จะติดทำตัวทำตัวหุ่นยนต์ไปวางในกล่องนะคะ ในฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เมื่อนำหุ่นยนต์ไปใกล้กับฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ หุ่นยนต์ก็จะทำการเลี้ยวเองโดยอัตโนมัติค่ะ
สรุปนะครับ หมายเหตุ จุดจัมป์ เจ หนึ่ง ถ้าจัมป์จะเป็นการเลือกใช้เซ็นเซอร์ทั้งสองด้าน นั่นก็คือด้านซ้ายและด้านขวา เอ่อ แต่ถ้าไม่จัมป์ เจ หนึ่ง จะเป็นการเลือกใช้เซ็นเซอร์ทั้งสามด้านนั่นก็คือด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหน้าครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มไอนะคะก็ขอจบการนำเสนอโครงงาน เรื่องหุ่นยนต์วิ่งหลบสิ่งกีดขวางเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ